นมัตถุรัตนตยัสสะ ขอความนอบน้อม แด่องค์พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ตรัสรู้ <coughs> เป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายด้วยพระปัญญาคุณบริสุทธิ์ที่คุณมหากรุณาธิคุณของพระองค์เองพระองค์นั้นด้วยเสียงกล่าว ขอน้อมกราบอภิวาทขอโอกาสมายังพระอริยสงฆ์ในครั้งพุทธกาลในปัจจุบันก็ดีโดยมีพระเถรานุเถระครูบาอาจารย์ท่านผู้รู้ทั้งหลายเหล่านั้นเป็นต้นเป็นประธาน ขอความงอกงามไพบูลย์ในธรรมจงบังเกิดมีกับสาธุชนโยคีผู้ใคร่ในการประพฤติและปฏิบัติสัมยาธรรมสัมมาปฏิบัติทุกคนทุกท่าน รายการแสงทองส่องธรรมนำเสนอต่อท่านทั้งหลายในวันนี้ ในส่วนของหลักการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานประเชกที่ 5 ตอนที่ 2 ในส่วนของการกำหนดจดจ่ออย่างต่อเนื่อง ในความหมายนั้นก็คือเป็นคนที่มุ่งมั่นทำสิ่งใดทำสิ่งหนึ่งแล้ว แม้จะรู้อยู่สิ่งเดียวแต่ให้เชี่ยวชาญเถิดประเสริฐผล อาจจะชักเชิดชูฟูทุกคนถึงเป็นคนพงไพร่ก็ได้ดีเพราะ เป็นคนหมั่นทำมันเหมือนเราตำน้ำพริกหนึ่งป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 งตำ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 มา การจดจ่ออย่างต่อเนื่องจดจ่อในขณะที่เราจะร้อยได้สายเข็มอะ ร้อยเข็มอย่างเงี้ยต้องจดจ่อดู นะเวลาเราจะเชื่อมเหล็กก็ต้องจดจ่อดูตรงจุดนั้น ในทำนองเดียวกัน เราก็จดจ่อต่อจิตต่อใจของเรามุ่งมั่นที่จะทำอะไรต่อไป เหมือนตอนที่หนึ่งที่กล่าวถึงในเรื่องของการประพฤติและปฏิบัติก็เช่นเดียวกันท่านทั้งหลาย มาถึงตอนที่สองนี้ให้เรากำหนดจดจ่ออย่างต่อเนื่องเนี่ย รวมความแล้วก็คือว่า มันต้องมีสติกำกับมันต้องมีสมาธิเข้าไปตั้งมั่น มันต้องมีญาณะคือการหยั่งรู้มันต้องก้าวเข้าไปสู่ในเรื่องของปัญญาแล้วค่อยๆสั่งสมพูนเพิ่มแล้วก็จะเกิดความแก่กล้ามากขึ้น มากขึ้นโดยลำดับเมื่อถึงตอนนั้นเราก็จะสามารถมองเห็นว่า รูป ที่ว่ามันพองกับจิต ก็กำหนดว่าพองรูปที่มันยุบกับจิต ก็กำหนดว่ายุบ รูปที่นั่ง กับจิตที่กำหนดรูป ที่งอเข้ากับจิตที่กำหนด รูปที่ยื่น ออกกับจิตที่กำหนดรูปที่ยกขึ้นกับจิตที่กำหนด ก้าวไปกับจิตที่กำหนด รูปที่วางลงกับจิตที่กำหนดหรือพูดง่ายๆว่า อารมณ์และจิตที่กำหนดสัมพันธ์กันเป็นอย่างดีจนเป็นแทบเป็นเนื้อเดียวกันเราก็เลยสามารถแยกแยะออกอาการพอง ยุบ เป็นส่วนของจิตกำหนดว่าพองนั้นเป็นนาม อาการยุบของท้องนั้นเป็นรูป ส่วนจิตที่กำหนดได้ว่ายุบ เป็นนาม ตัวที่รู้ว่ายุบ เป็นรูป ให้เราพยายามถึงขั้นที่สามารถทำได้เข้าใจรูปนามแล้วณบัดนี้การกำหนดของเราก็จะติดตามอารมณ์ พองอารมณ์ยุบ ไปโดยไม่ขาดสายขาดตอนเลย เหมือนกับการวิ่ง เข้าหาอารมณ์ อยู่อย่างเป็นอารมณ์นั่นแหละเป็นอย่างนี้เรียกว่า นามานะลักษณะ ลักษณะของการน้อมไปหาอารมณ์ของ นามธรรมคือจิตนั่นน่ะ ยิ่งกำหนดให้ได้ชัดเท่าไหร่นามธรรมที่ปรากฏก็จะชัดขึ้นเท่านั้นในคัมภีร์วิสุทธิมรรคท่านกล่าวไว้อย่างนั้น ว่ายะธายะธาทิสะ รูปัง สวิขะ ขาทิลัง โหติ ชัชชตัง สัปปริสุทธัง ตถาตถา ตถารมนาอารูธัมมาสมะ สยเมวะปากตาโหนติ มาจากคัมภีร์วิสุทธิมรรคเล่มที่2หน้าที่254ท่านกล่าวให้ จดจ่ออย่างต่อเนื่องอย่างนั้น เพื่อจะได้เป็นอุบาย เพื่อที่จะได้ใช้ให้มันถูกต้อง ถูกลักษณะ นะ ตามที่ เราได้ยินได้รู้ นะ ฉะนั้น เมื่อเราน้อมไปในการประพฤติปฏิบัติไม่เห็นนาม รูปชัดแล้วเนี่ย หมายว่ารูปังรูป อัสสะที่โยคีนักปฏิบัติสวิขาทิลิตัง การชำระสสางให้หมดจดคืนแล้ว นิชตังเป็นรูปที่ไม่มีความสับสน ปรากฏแก่ญาณสัพปริทังสะอาดหมดจด โหติย่อมมียะท่ายะท่าด้วยประการใดประการใด อรูปธรรมานามธรรมทั้งหลายตถารัมมนา ผู้ที่มีรูปนั้นเป็นอารมณ์ ปรากฏโหติ จะปรากฏยามะเมวะ ด้วยตัวของมันเองตถาตถาด้วยประการฉะนี้ สำหรับนักปฏิบัติที่มีสุตตะน้อยคือฟังมาได้น้อยเนี่ย ลักษณะของการแยกรูปนามออกได้ ขายก็จะยังความพอใจให้มากทีเดียว สองอย่างเพียงแค่แยกรูปแยกนามไปเท่านั้นเอง ฉะนั้นท่านสาธุชนท่านทั้งหลาย ก็ให้เราเข้าใจในเรื่องของ รูปนามกันตามนี้ก่อนนะ